เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Stronghold Warlords เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันกับแคมเปญเจนซีฮ่องเต้ในด่าน 3 นะครับจัดไปคำบรรยาย สรุปภารกิจ
With the Han quickly dealt with,
จู่โจมหานตันได้ เขียนเอาไว้
Zheng ordered a more ambitious invasion into the state of
ว่าหลังจาก ที่จัดการกับฮั่นได้อย่างรวดเร็วเจิ้ งได้สั่งให้ลูกหลานรัฐเจ้า
After years of skirmishes, the Zhao were forced back to their capital,
อย่างทะเยอทะยานมากขึ้น หลังจากสู้ศึกมานานหลายปี
Handan. Qing armies marched on the city of Handan for multiple routes,
เจ้าก็ถูกบีบ ให้ต้องล่าถอย กลับไปที่หาน ตัน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของพวกเขา
covering both north and south directions.
กองทัพฉินได้เดินทัพไปยัง
But the siege proved costly,
หานตันโดยใช้หลายเส้น ทาง
with every advance rebuffed decisively.
ซึ่งครอบคลุมทั้งทางเหนือและทาง ใต้
Zheng saw he must alter his strategy and turned instead to subterfuge
แต่การปิดล้อมต้องจ่าย ราคามหาศาลและการ
by secretly bribing a Zhao minister
โจมตีทุกครั้งก็ถูกตีโต้กลับอย่างหนักเจิ้งเห็นว่าเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนกลยุทธ์และหันไปใช้กลอุบายแทนโดยการติดสินบนรัฐมนตรีรัฐเจ้าอย่างลับๆเพื่อหว่านความไม่ไว้วางใจเหล่าผู้นำที่ปกป้องเมืองในท่ามกลางความสับสนนี้เองปราสาทก็ถูกโจมตีได้โดยง่ายดายโอเคนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะฮะคำสั่งก็มีอยู่ว่าปิดล้อมและเอาชีวิตรอดเอาละครับผมดูจากภารกิจนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปบุกเมืองนะครับผมจัดไปครับเริ่มภารกิจเลยก็แล้วกันเอาเลยครับมาแล้วและนี่คือกองทัพหน้าของแคว้นฉินมาเต็มอัตราศึกมากๆส่วนจุดนี้ครับ
sow distrust in the
กองทัพของแคว้นเจ้า กำแพงเมืองเพียบเลยและ นี่โอ้โห
Highness, our armies will be strongest once brought together to form a single force.
ทหารหลวงของแคว้นฉิน
Once both have penetrated the castle defenses,
<laughs> หน้าไม้ พลธงหลวงและทหาร หลวง
a final assault on the keep will be possible.
หอบุกก็มาด้วยซึ่งจำเป็นต่อศึกนี้มากๆ
A message from Jing Shi Huang.
เลยนะ แผนการรบผมเนี่ยมี อยู่ว่า
Do not waste this opportunity.
เราจะเอาทัพหลวงไปสมทบกับทัพหน้าบริเวณจุด
Those who disappoint me do not live long.
นี้เลย ซึ่งเมื่อสมทบได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเจาะต่อไปถึงตัวพระราชวังชั้นในข้าศึกครับเป็นอันจบภารกิจนะและเจ้าหอบุกเนี่ยผมเกรงว่าเราจะต้องเก็บไว้ใช้ในจุดสุดท้ายครับก็คือกำแพงชั้นนี้แหละ เดี๋ยวก็พยายามเซฟเขาก่อนละกัน นะ
Bring us to the wall.
ระหว่างนี้เราจะเอากำแพง โล่คอมโบคู่กับหน้าไม้และขยับขึ้นแนวหน้าไปเลยฮะ
Siege towers waiting. 长官，开始行动，
เราจะไป
排成一行。
ถล่มอัดใส่ข้าศึกกัน
好了，伙计们，出发。
กำแพงโล่ขึ้นไปคอยสกัดไว้ก่อนแล้วเราจะขยับทีละแนวรบก็แล้วกันนะ ครับเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็
Where's the frontline?
จะได้คุม
Your shield is ready.
กองทัพง่ายๆด้วยนะ
首领，收到指令。
หน้าไม้ประจำตำแหน่ง ถูกใจใครแล้วก็ยิงอัดขึ้นไป เป็นไงคุณผู้ชมฮะแค่การมาถึงแค่แวบเดียวอ่ะเกาทันเขาที่แนวหน้าก็ตายหมดแล้ว <laughs> ไวมากๆระหว่างนี้ฮะ มา เราจะไปกระเทาะประตูเมืองเขากัน
执行，眷顾着我们。
เอาให้พังไปเลยให้เหลือแค่ซากอิฐหินดินทราย เอาแล้วนะ
这些叛徒必须死！
รอครับเราก็รออย่างเดียว เราต้องไปชิดให้มากที่สุดนะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยอาจถูกเกาทันเขายิงมาได้ทางขวามือเนี่ยมีป้อมปราการนี่อยู่ เราต้องคอยหลบให้ดีครับให้อยู่นอกระยะการยิงของเขาแต่ด้านในนี้หน้าไม้ยิงมา อาจสร้างความเสียหายหนักหน่อยแต่เราก็ต้องทนต่อไปครับ เพราะนี่คือสงครามเราเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายสูญเสียไม่ได้เด็ดขาด เอาช่วยกันคนละไม้คนละมือประตูเมืองจะพังได้ไม่ช้าแล้วทหารหน้าไม้
有新计划了，
เข้าไป กระชับพื้นที่เมื่อประตูเมืองพังเนี่ยเราจะเปิดฉากยิงพวกข้างในเลยนะ
开始行动。
มันอาจจะกูมาก็ได้ เอาละครับ ยิงไปแล้วแตกตายไป2 3 4และ5โอ้โหมุมมันได้จะจัดทางขวามือเขาต่อเราอยู่ฮะ
弩手们蠢蠢欲动，
เอาละ เดินเข้าไปทหาร
派我们去哪儿？
บุกต่อเข้าไป เดี๋ยวหน้าไม้เนี่ยน่าจะสามารถฆ่าพวกนี้ได้หรอมั้ง มันอยู่ในพื้นที่ที่มันยิงได้ฮะ
很抱歉，领主，或许是我们听错了。
โอเคข้าศึกทางขวาตอดไม่เลิกหน้าไม้ประจำจุดเอาไว้แล้วก็ฆ่ามันเลย แตกหนึ่ง อีก2นายที่พอยิงได้แตก2อีก1นาย เพิงมังแหงนพังไปเลยครับ เรียบร้อย
有新计划了，
ตายดิฮะ
殿下，我们怎么可能做得到？
เดี๋ยวขยับกระชับพื้นที่ต่อสิจะสามารถยิงไอ้เจ้าหมอนี่ได้หรือเปล่าเอ่ย มันยิงเราฟรีมากได้ครับและตายเดียว
小伙子们，
<laughs> ตายเลยฮะในดอกเดียว
有需要我们上场了。
ทำดีมากเรากระชับพื้นที่ต่อไปบุกต่อใส่ป้อมปราการที่คอยสังเกตการอยู่ด้านนอก เอาแล้วนะ
What can I
แล้วก็ตอนนี้ฮะกำแพงโล่เนี่ยต้องคอยคุ้มกันต่อเนื่องด้วยหน้าไม้ยิงเราไม่เลิกเลยครับ แบบนี้ต้องเอาหน้าไม้ฝ่ายเราเนี่ยเข้าไป
抬高弩弓，
จัดการมันหน่อยละ
开始前进。
ต้องมีคนทำ เนี่ยดูมันสิ
End of Zhao is in
มันยิงเราแบบว่าไม่สนปีสนขุยเลย พวกเราข้าศึกมาแล้วสู้มันทหารหลวง
有何指令？
เดี๋ยวหน้าไม้คอยสกัดพวกข้างหลังให้ไม่ต้องห่วง หน้าไม้มาแล้ว แล้วก็ยิงแตกตายไปหนึ่ง
是。
เอาให้ได้2คนน่ะ พื้นที่เหมาะเจาะในการยิงมากฮะเดี๋ยวเคลียร์เจ้าป้อมปราการนี่ก่อนค่อยไปด้านนี้ต่อ ทีละแนวรบใจเย็นช้าๆไม่ต้องรีบเกมมันน่ะไม่หนีเราไปไหนหรอก
谁需要射击？
โอเคเรายิงไหวแค่นี้ครับระยะมันสุดแค่นี้ขยับต่อมา กระเทาะประตูเมืองแบบเบาบางมาเลยแล้วก็บุกเจาะเข้าไปให้ได้
长官，
ทหารหน้าไม้
坚强的骑手。
เคลียร์บนกำแพงเมืองต่อ ตั้งเยอะแน่โอ้เราเสียของเลยครับกำแพงโล่พังไปแล้ว ยิง กระเด็นเป็นแถว ไม่สามารถรับมือการมาของเราได้สินะ
弩手效忠于你。
จะสมทบกันในไม่ช้าแล้วครับระหว่างทัพหน้ากับทัพหลวง แต่ทัพหลวงนี่โคตรเก่งอ่ะ คุณดูดิคุณผู้ชม <laughs> หน้าไม้นี่ยิงอัดใส่ตัวแวบเดียวก็ตายแล้วฮะ
抬高弩弓，
ก็ระหว่างนี้เคลียร์ไปให้สุดๆก็แล้วกันนะ
开始前进。
โอเค ทัพหน้ากระเทาะประตูเมืองและอัดต่อไปให้ได้
准备就绪。长官，
หน้าไม้
需要弩箭吗？
ยิง จุดนี้ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยชักช้าจริงเลยทหารหลวงเอ้ย ข้าศึกมันจะลงมาหาเราแล้วเราอาจเสียหน้าไม้หมดครับแต่ก็ใช้งานเขาคุ้มแล้ว
我们要采取行动了
มีข้าศึกวิ่งมา4นายวะ เอ็งพลาดแล้วที่วิ่งมาหาทหารฉินเนี่ยมันไม่ง่าย สู้มัน โหเป็น คือ ทหารหน้าไม้นี่แบบว่ามันเป็นอาวุธที่ทะลวงเกาะได้แบบสุดๆไปเลยแหละฮะ ยิงหินขยับตามเข้าไปหน่อยเหมือนยิงหินผมกดขยับไม่ได้ ต้องได้สิ คนเกาทันเราครับอยู่แนวหน้าหมดแล้ว แล้วก็จุดนี้เราเคลียร์หมดจดนะเยี่ยมมากฮะมาสมทบกันหน่อยตามแผนการที่ได้คาดเอาไว้ แล้วก็เรียบร้อยครับพื้นที่เคลียร์ จุดชั้นกลางเนี่ยเดี๋ยวให้เครื่องยิงหินยิงไปก็แล้วกันนะ พลเกาทันไปจำตำแหน่งเอาไว้ เมื่อประตูเมืองชั้นกลางมันพังเนี่ยเราอาจถูกนี่ครับแนวป้องกันนี้ยิงสาดใส่มาก็ได้ ดังนั้นไปจำไว้ก่อนในระยะปลอดภัยทหารขวาน
有何吩咐？
เดี๋ยวพวกท่านเนี่ยจะต้องวิ่งบู๊ไปแทนทหารหลวงนะ
让我们先把这个
พวกท่านมีความเร็วมากครับ เราจะต้องลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นไม่ให้เกาทันข้าศึกเนี่ยยิงมาหาเราได้ ยิงหินประจำตำแหน่ง
要我怎么效劳？
พลธงครับขยับเข้าไป
你眷顾着我们。
อัดไปใกล้ๆกันเข้าไว้จังหวะนี้สมทบเรียบร้อย
我们前进。
ยิงอัดประตูเมือง ถล่มมัน ยิงสักชุด2ชุดมันก็พังแล้วหอบุกเราอยู่นี่เอ้ยทางสะดวกแล้ว เคลื่อนที่มาเลย คือตอนนี้ฮะทัพเราเนี่ยเมื่อรวมกันปุ๊บอ่ะมันใหญ่มากๆคุณผู้ชม ข้าศึกมันไม่มีทัพเสริมมาใช่ไหม จะได้บุกต่อแบบไร้กังวลนะครับ อีก2ชุดก็พังแล้วประตูนี้ รอเลยนะ ทหารขวาน
这场战争永无止境。
ธนูเตรียมพร้อม สุดท้าย ประจันบาน สู้มัน เข้าไปเลย เอาละวานให้หนักหน่วงเข้าไว้ทุกคน นั่นแหละวิ่งเจาะเข้าไปให้ได้ ทำได้ดีมาก โอ้โห เข้าแก๊ปสุดๆครับงานนี้เคลียร์ยังไว ทหารม้ามาหลบให้ดีธนู
有新指令吗？
สกัดหน่อย เรียบร้อยฮะเจอลุมยิงแตกตายอย่างไว เอาแล้วนะ ขยับกองทัพ
大指挥官，
เข้าไปชิด แล้วก็ระหว่างนี้ฮะเราเจอคลังอาวุธ
我们会干掉他们。
ทุบมันทิ้งซะ เดี๋ยวมันเอาไปใช้ต่อได้ เฮ้ยจุดนี้เราถูกเกาทันยิงนี่หว่า แต่ก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นักนะฮะ อึดอยู่นี่หว่า ทหารหลวง ตั้งแถวหน้ากระดาน เราจะคอยสกัดทัพม้าถ้ามันมาแล้วก็นะ ยิงหินอยู่ทางขวามือเอาไว้ จุดนี้จะพังในไม่ช้าเลยครับเอายิงหินยิงให้จบหน่อยปิดงานปิดจ็อบที Fire เรียบร้อย แรงจัดจัด ยิงหิน ไม่ต้องเดินไกลก็ได้อยู่ทางซ้ายมือไปแล้วกันนะพลธนูจัดแถวอยู่หลังทัพหลวงหน้าไม้ไปพักศึกก่อนแล้วกัน
好了，伙计们，
อยู่หลังสุดเลยครับ
出发！我们要回家了吗？
แล้วก็ระหว่างนี้ทหารขวานกองหนุนอยู่ท้ายสุดนะเป็นกองหนุนตามชื่อไป
我们马上出发。
ทหารม้ามาแล้ว มันชาร์จมาหาเราอะ และเรา ก็สกัดได้หมดอะฮะโอ้โหนิ่มๆเลย นิ่มๆเลยงานนี้
全体注意，
ไปขยับต่อไป
听你号令。
ดึงความสนใจต่อเนื่องเฮ้ยนี่ทหารใหม่นี่ว่า
是。
องครักษ์หลวงครับใช้อาวุธเหมือนเป็นกระบองอะนะ มายิงมาต่อเนื่องครับ แล้วก็ตายกลายเป็นซาก คุยกับไส้เดือนยาวๆครับงานนี้ไว้เกิดใหม่ชาติหน้าค่อยมาล้างแค้นข้าแล้วกันนะ <laughs> เอาละ หอบุกเข้าไปเลย เราจะจู่โจมเอ้ยแต่ถ้าบุกเข้าไปเนี่ยข้าศึกมันยังมีทหารคอยป้องกันอยู่ด้วยอ่ะหอบุกอาจถูกจู่โจมได้นะครับแล้วก็พังไม่เสี่ยงดีกว่าเราจะต้องเอากำแพงโล่ขึ้นไปประจันหน้าก่อนเครื่องยิงหิน ตามขึ้นไปครับงานนี้ ตามกันขึ้นไป
校尉有何吩咐？
ทหารขวานกองหนุนเตรียมพร้อมเอาไว้
开始前进。
พลธนูนี่เดี๋ยวระยะได้อยู่มั้งขึ้นไปเคลียร์พวกเกาทันเขาสิ
弓箭手先行。
ถ้าระยะได้ก็ต้องยิงได้แบบหมดจด Fire ได้เลยฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งอีกสอง อีกหนึ่ง เยี่ยมมาก ยิง อัดมันเข้าไปเลย ทหารขวานเตรียมตัวไปอาละวาดนะเมื่อประตูเมืองพังอ่ะพร้อมกับทหารหลวงครับ องครักษ์นี่ แหมใช้ยังไงเดียวเนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมกับทหารขวางกองหนุนแล้วกันนะ พวกเรา
要我怎么效劳？
ขยับขึ้นไป ครึ่งทางฮะ เราจะได้ใช้เจ้าหอบุกกันไหมเนี่ย ข้างหลังเขายิงมาไกลมากอ่ะเราหลบไว้ดีดีกว่า ระยะมันไกลมากครับมือเกาทันไฟเขา สุดท้ายพังเรียบร้อย
主人
องครักษ์ไปล่อสิไหนขอดูหน่อยว่าเจ๋งจริงป่ะ
有何吩咐？Death
เป็นถึงองครักษ์อ่ะข้าศึกออกมาแล้วครับ
is the kindest treatment my enemies
องครักษ์หลวง
in war.
มีเกาทันคอย support อยู่เฮ้ยแต่ค่อนข้างจะอึดนะ หรือว่าข้าศึกมันสร้างความเสียหายไม่ทัน เราแค่นี้ก็เจ๋งแล้วอ่ะ <laughs> แข็งจัดจัด องครักษ์ฝ่ายเขาออกมาครับ
请下令。
เอาเด้ เราเสียคนแน่เลยอ่ะองครักษ์แตก แน่ๆเลยว่ะ ต้องคอยคุมทางข้างหลังด้วยครับมันจะวิ่งไปช่วยเพื่อน สงครามระหว่างองครักษ์ โอ้องครักษ์เราสู้ไม่ได้ เวนเอ้ย
有何指令？
มันแข็งกว่าเรา เอาละเพื่อเป็นการแก้แค้นพวกเรา จู่โจมไปพลธนู ลุยเลยฮะองครักษ์หลวงเราตายหมดแล้ว <laughs> องครักษ์เก๋หมด
精神。
ตายง่ายเหลือเกิน บุกเข้าไปบุกเข้าไป ส่วนหนึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นหน้าไม้เขายิงมาเสริมด้วยหรอมั้งองครักษ์เราก็เลยตายง่ายไปหน่อย เพิงมังแงนพังแล้วหนึ่ง หน้าไม้เขาสองคน เอาละทหารหลวงเดินตามไปติดๆครับงานนี้ หน้าไม้เขาเหลือคนเดียวแล้วอะแล้วก็เรียบร้อยอีกหนึ่งนายครับเจ้าหมอนี่ พลธนูข้าศึกตายหมดแล้ว และสุดท้ายท้ายสุด กำแพงชั้นในข้าศึกครับเครื่องยิงหินถล่มประตูเมืองขอบุกไปชิดไปเลย เราจะส่งกองทัพเนี่ยเข้าไปล้อมเอาไว้ เดี๋ยวจะต้องให้ทหารขวานกองหนุนครับวิ่งไปอาละวาดก่อนละกันนะพวกเขาอาจจะไม่เก่งนะครับแต่ก็มีความไวอยู่เหมือนกัน ไปชิดเรียบร้อย บุก ทหารหลวงไปช่วยกระท้อประตูเมืองหน่อยก็แล้วกัน ปีนขึ้นไปแล้ว นี่ โดดออกมา เอาเวรกรรมครับประตูเมืองพังพอดีแล้วทหารขวานเนี่ยอยู่จังหวะนี้ <laughs> โอ้ตายเลย ไอ้บ้าเอ้ย
我们要回家了吗？
เดี๋ยวฆ่าทหารหลวงก่อน เครื่องยิงหินนี่มันยิงถูกจังหวะมากๆเลยนะ <laughs> เรียบร้อย ข้าศึกตายหมดอาละวาดให้หมดสิ้น
领主有何指令？
พวกบ้านมันเนี่ยจะต้องวอดวายแคว้นนี้จะต้องพินาศ ด้วยเงื้อมือของทัพฉินของเรา เราจะไม่ปาณีให้กับพวกที่มันเนี่ยไม่สวามิภักดิ์ให้กับเราหรอกนะ
请下令。
สถานทูตครับทำลายไปเลย เหลือไว้แต่กำแพงเมืองและทาวน์ฮอลล์หลัก โอ้โห นี่มันพระสังกระจายนี่หว่าเนี่ย รูปปั้นรัดเจ้าศัตรู เอาแล้ว มี ศาสนาแบบนี้ แต่เราเนี่ย เลวมากเรานิสัยไม่ดีทำลาย ข้านับถือพระถังซัมจั๋งโว้ย <laughs> ลบหลู่ศาสนา <laughs> ทหารฉิน ต้องโดนสวรรค์ลงโทษแล้วอะไรอย่างนี้เมื่อตายไปเนี่ยก็กลายเป็นทหารดินเหนียวทหารปั้นนะใช่ไหม <laughs> คู่กับสุสานจินซีฮ่องเต้
全体注意，听命号令。
แล้วก็เกิดเป็นหนังเรื่อง The Mummy
校尉
<laughs> มันนอกเรื่องไปไหนวะเนี่ย
有何吩咐？有新指令吗？
โอเคฮะ
还有指令吗？
ทหาร เราล้อมไว้แล้วขึ้นไปฆ่ามันเลย ส่งพวกทหารกิกกี้เข้าไปก่อน ไหวนะเขาฟันเราฉับเดียวเราก็แห้งแล้วอะ โอเคครับในศึกนี้โอเคครับเรียบร้อยเราก็ชนะมานะฮะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เราไปทำลายรูปปั้นของพระสังกัจจายเนี่ยสวรรค์จะลงโทษเราหรือเปล่านะครับแต่เราก็ไม่รู้อนาคตใช่ไหมแต่ที่รู้ครับชะตาข้าข้าลิขิตเองสวรรค์ไม่อาจลิขิตชะตาข้าได้โอเคครับผม วันนี้ก็ไว้กันเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเกม Stronghold Warlords ที่ชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Stronghold วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายครับผม